คุณก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่า เหมือนครูบี่บี๋ ครูบี่บี๋เนี่ยหลงหลงลืมลืมประจำเลย เวลาที่เราหลงลืมอะไร เราก็จะไปถามใครบางคนว่า เธอเธอเธอ เธอเห็นแว่นตาฉันไหม เธอเห็นมือถือฉันไหม คุณรู้ไหมคะว่าเราจะพูดยังไงในภาษาสวีเดน เราลองพูดว่า har du sett จุดจุดจุดทีนี้ถ้ามันเป็นของเราใช่ไหมคะ ถ้ามันเป็นชิ้นเดียว เราก็ดูว่าไอ้สิ่งของสิ่งนั้นมันเป็น en ord หรือ ett ord ถ้ามันเป็นสิ่งของสิ่งเดียว ถ้าเป็น en ord แล้วก็เป็น min ถ้าเป็น ett ord ก็เป็น mitt แต่ถ้าเป็นของสิ่งนั้นมันมีหลายชิ้น หรืออย่างเช่นแว่นตาเนี่ยเขาก็ถือว่ามีสองเลนก็ต้องเป็น min นะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ เช่นครูบีจะถามว่าคุณเห็นแว่นตาของฉันไหม ครูบีก็จะพูดว่า har du sett mina glasögon? Har du sett mina glasögon? คุณเห็นแว่นตาของฉันไหม เห็นไหมคะ ตรงคำว่าแว่นตามันมีคำว่า glas แล้วก็ ögon เวลาที่เขาพูดเร็วๆเขาจะโยงเสียงของ glas เห็นไหมมีเสียงใส่กับ ögon ก็จะเป็น glasögon แบบนี้ นี่ถ้าเป็นมือถือมือถือเป็น en ord มันเป็น en mobil เราก็จะบอกว่า har du sett min mobil ett ord เช่น จดหมาย ett brev อันนี้เราก็จะเป็น har du sett mitt brev แปลว่า คุณเห็นจดหมายของฉันไหม ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ประโยคนี้ครูบีบีได้ใช้บ่อยเวลาที่ลืมแว่นตาลืมมือถือ เพื่อที่จะให้เขาช่วยเราหานั่นเองนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ค่ะ และถ้าใครอยากจะซื้อหนังสือของครูบีบีสามารถทักที่ใต้โพสต์นี้หรือที่เพจของครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ที่เดียวเท่านั้น